นอกจากจะเป็นแพทย์โรคหัวใจแล้วเนี่ยก็เป็นโรคหัวใจซะเองด้วยหลังจากที่ชายฮาดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีขึ้นเลยอาการต่างๆมีปัญหาเรื่องเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบอยู่หนึ่งเส้นนะครับรู้สึกว่าแข็งแรงรู้สึกว่าตัวเองก็กระปรี้กระเปร่าสดชื่นแข็งแรงมีเลือดมีแดงขึ้นมาเป็นความดันสูงแล้วก็หัวใจโตใช้ไปประมาณอาทิตย์ความดันลดอาการดีขึ้น หัวใจโตก็ไม่ไม่โตหนึ่งไม่มีแรงแล้วเพียมากทั้งวันตอนกลางคืนนอนก็นอนไม่ดีเหมือนยังกับตัวเองคือจะจะอาจจะไม่ฟื้นเลยอะไรเงี้ยมีความรู้สึกถึงขนาดนั้นเลยคือเหมือนกับว่าเราจะหลับไปเลยแบบไม่ตื่นเลยใช่ค่ะบอกสามีเลยว่าฉันอาจจะไม่รอดจากคืนนี้ไปนะคือบอกลาทุกคืนสั่งมาสามตัวแล้วก็ลองทานดูสิบห้าวันก็รู้สึก ทำไมฉันไม่รู้สึกเพลียอีกแล้วที่อาการแบบตอนคืนต้องจับมือแล้วนี้มันหายไปมันหายไปก็คือหายไปโดยที่เราเราเราอ้าฉันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลวเหรออะไรประมาณนี้ค่ะค่ะพี่เป็นคนโรคความดันสูงใช่ไหมคะ,ะก็จะนอนดึกไม่ได้ถ้านอนเลยสี่ทุ่มพี่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยทั้งวันเลยพี่จะต้องคลื่นไส้วิ่งเวียนบ้านหมุนจะลําบากมากอาการแย่มากแต่พอพี่ทานฮาร์ดไปได้เดือนเดียวลูกชายเนี่ยค่ะ เอาฮาร์ดไห้ทานเดือนเดียวเท่านั้นนะคะอาการหายเป็นปริศติ้งเลยแล้วหลังจากนั้นพี่ก็ทานมาเรื่อยๆ,ๆต่อมาอีกประมาณสักหกหกเดือนได้ค่ะคราวน,นี้หมอสั่งให้หยุดยาความดันเลยค่ะที่เคยทานยาความดันวะละเม็ดวะละเม็ดวะละเม็ดเ,เนี่ยอตอนนี้ไม่ได้ทานแล้วคืนอนกนะคะลูกสาวเนี่ยเห็นมากับตัวเลยก็คือว่าเป็นหัวใจรั่วหัวใจรั่วหัวใจลัว่ว,วนี่มีอาการเป็นยังไงบ้าง หายใจไม่ทันหายใจเป็นไงนะคะหายใจไม่ทันหายใจไม่ทันหายใจไม่ออกใช่ไหมเป็นมานานแล้วยังเป็นตั้งแต่กําเนิดค่ะพี่กบก็คือว่าน้องไอเหมือนเป็นวันณโลกเลยค่ะไอตลอดไอจนถึงขนาดว่าเราคิดว่าลูกเป็นภูมิแพ้ค่ะอาการเริ่มแรกมาจากใช่ก็มาจากการไอเนี่ยค่ะพี่กบแล้วเป็นปอดบวมตลอดเป็นทุกปีไปทําให้หัวใจรั่วอ่าไม่ค่ะเราเราไม่รู้พอพอเราไปตรวจเราคิดว่าเป็นภูมิแพ้แต่จริงๆแล้วคือเขาหัวใจรั่วรั่วสามเซนแล้วตั้งแต่กําเนิดแต่คุณหมอไม่เคยมีท่า านไหนตรวจพบะะหลังจากที่รู้แล้วนกทำไงต่อก็ค,คุณหมอบอกว่าคุณแม่ถ้าเกิดว่าอย่างนั้นละ่ะต้องให้กล้ามเนื้อน้องกล้ามเนื้อหัวใจน้องให้แข็งแรงนะคะ<ช>แล้วก็เพิ่มน้ําหนักให้น้องหน่อยจาก<ช>น้องประมาณย2ิบโลเนี่ยให้เพิ่มเป็นย<ช>ีบ<ช>้านะคะถึงจะรับการโอเพอรฮาร์ดได้แต่หลังจากนั้นน,น,น,นกได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะชื่อว่าฮาร์ดนะคะตัวนี้เลยค่ะก็คือว่าให้ทานวันละหนึ่งซองค่ะพี่จากนั้นนะคะวัดผล1เดือนนะคะการเต้นของหัวใจลูกนกเนี่ยเปรียบเสมือนคนที่หัวใจไม่่รัววแล้ รับการโอเพ่นฮาร์ดได้โดยที่น้ำหนักไม่เพิ่มขึ้นแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานฮาร์ดไปแล้วหายใจทันหายใจดีขึ้นยังมันหายใจดีขึ้นไม่หอบแล้วไม่หอบจนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจไงบ้างคะก็เป็นโรคหัวใจมาสิบกว่าปีแล้วค่ะแล้วก็กินยาที่บ้านคุณหมออยู่ประจำสิบวันครั้งนะคะยีวันหลังจากที่ทานหมอก็สั่งให้หยุดยาหัวใจคือตัวเวลามิวอค่ะ หมอสั่งเลยหรอคะหมอสั่งเลยค่ะแล้วตัวเองก็บอกว่าคุณหมอหนูไม่กล้าค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าหนูนใจหนูหยุดใช่เพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่สุดท้ายหมอก็บอกไม่เป็นไรคุณก็ทานอาหารเสริมตัวน,นี้ไปเลยคือ,อเอเจลค่ะ <S <S นอกจากจะเป็นแพทย์โรคหัวใจแล้วเนี่ยก็เป็นโรคหัวใจซะเองด้วยตอนนั้นผมก็มีอาการที่เกี่ยวข้องกับเส้นเลือดหัวใจแล้วอาการที่สําคัญอันหนึ่งคือเวลาออกกําลังกายเนี่ยเช่นขึ้นบันไดไปสามสี่ขั้นสามสี่ชั้นของของตึกเนี่ย มันจะเกิดมีอาการเหนื่อยๆง่ายแล้วก็มีเจ็บหน้าอกนิดหน่อยอันนั้นก็แสดงถึงว่าเส้นเลือดที่เลือดจะส่งไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจมันไม่ไมไมพอก็ทําให้เกิดมีอาการเจ็บอกมันมากพอที่ถึงจะต้องไปตรวจเส้นเลือดของหัวใจที่เรียกว่าฉีดสีเข้าไปเพื่อจะดูเส้นเลือดหัวใจและเพราะว่ามีส่วนที่ตีบที่สําคัญมากเลยถึงกับต้องได้รับการรักษาโดยที่ไปทําบอลลูนหลังจากที่ชายฮาดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ ดีขึ้นเลยอาการต่างๆก็เรียบร้อยดีไม,ไม่ไม่มีอาการเหนื่อยง่ายไม่มีอาการเจ็บหน้าอกครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ,<อ>คะพี่หมิงค่ะคือพี่หมิงเนี่ยมีโรคเครียดสะสมแล้วส่วนตัวนีค่คือไม่ทราบว่าว่าโรคเครียดมันเป็นยังไงคือโรคเครียดบางทีเราก็ไม่รู้ตัวค่ะใช่ค่ะค่ะเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยพอไปหาคุณหมอคุณหมอก,ก็บอกว่าบอกว่าคุณสิริรัตน์คุณเครียดนะอ่าแล้วมันมีปัญหาคือว่าพอทานยาเข้าไปเนี่ย เราก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นนะคะคุณหมออาจจะให้ยาแก้เครียดค่ะใช่ค่ะทานแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าดีขึ้นก็ับกลายเป็นว่าหนึ่งไม่มีแรงแล้วเพลียมากทั้งวันตอนกลางคืนนอนก็นอนไม่ดีนอนไม่หลับนอนไม่สนิทไม่สนิทไม่อะไรสักอย่างเลยค่ะใช่แล้วคราวนี้ก็ เหมือนกับตัวเองคือจะจะ,จะอาจจะไม่ฟื้นเลยอะไรเงี้ยมีความรู้สึกถึงขนาดนั้นเลยค<ช>ือเหมือนกับว่าเราจะหลับไปเลย<ช>แบบไม่ตื่นตอนหนักขนาดนั้นตอนกลางคืนนอนจับมือแฟนนะคะนอนจับมือสามีเนะี<อ>่ยบอกบอกสามีเลยว่าฉันอาจจะไม่รอดจากคืนนี้ไปนะคือบอกลาทุกคืนอบอกลาแกทุกคืนค่ะใช่พอดีจําได้ว่าหลายปีก่อนเนี่ยไปซื้อหนังสือของคุณหมอคนหนึ่งมาเป็นคุณหมอสัญชาติอเมริกันแล้วก็ท่านพูดถึงเรื่อง เจลอาหารเสริมแบบเจลค่ะใช่ก็เลยลองเข้าไปเซิร์ชดูครับค่ะแล้วก็หน้าปกหนังสือคือรู้สึกจะเหมือนกับชื่อว่าถ้าคุณหมอไม่รู้จักอาหารเสริมก็คือคุณอาจจะตายได้อาจจะแบบว่าคนไทยอาจจะเสียชีวิตได้อะไรประมาณนี้ก็เลยลองเซิร์ชอยู่ก็ไปเจอตัเจเจลเจอผมเจอผมก็นนี้ตอนนั้หาผู้เชี่ยวชาญ ที่ตัวจริงที่เขาจะแนะนําได้ประมาณนั้นค่ะใช่แต่ว่าคือไม่ยอมตอนตอนคุยกับคุณโจครั้งแรกไม่ยอมบอกคุณโจนะคะว่าตัวเองป่วยเป็นอะไรเพราะว่าคือเป็นคนไม่ชอบซื้อของทางเน็ตอไม่เคยรรซื้อของนักเน็ตมาก,ก่อนค่ะใช่แล้วไม่ชอบให้ ให้มีคนมาชี้นำมาตื้งง้อขอขายอะไรอย่างนั้นชี้นำว่าของเขาดียังไงแล้วเป็นคนชอบลองของคือคือลองเองดีกว่าที่เขาจัดชี้นำเพราะว่าคือด้วยความที่ว่าเคยซื้อผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาจากอเมริกาแล้วก็เขาก็จะประมาณว่าชี้นำอยู่ตลอดเวลาว่าของเขาดียังไงค่ะก็เลยว่าไม่อยากให้ให้ให้ตรงจุดนั้นเนี่ยมามาเขาเรียกอะไรนะมามา มาจุดประเด็นให้เราอาจจะทักทักไปเองว่าของเขาดีจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้คืออย่าพิสูจน์ว่าอ่ะค่ะอย่าพิสูจน์ด้วยตัวเองถามคุณโจแล้วก็ซื้อมาแล้วลองใช้ว่ามันดีจริงหรือเปล่าค่ะใช่ใช่ตอนนั้นตอนนั้นคือป่วยตอนนั้นสั่งตัวไหนบ้างครับที่แบบว่าลองลองทานครับพี่หมิงสั่งมีเอ่อมีอูมีนะคะ แล้วก็มี h าร์ทนะคะอยากให้เพิ่มพลังผมก็แนะนำฮาร์ทแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือ xo อ่า xo นะคะสั่งมา3ตัวแล้วก็ลองทานดูทานประมาณ15วันคือทานไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละค่ะก็ไม่ได้คิดว่ามันจะช่วยอะไรได้มากก็ทานอะไรเสริมอีกอย่างหนึ่งในชีวิตแวถ้ามันดีก็คงจะดีแล้วเป็นยังไงบ้างหลัง15วัน15วันก็รู้สึก ทำไมฉันไม่รู้สึกเพลียอีกแล้วที่อาการแบบตอนคืนต้องจับมือแล้วนี้มันหายไปมันหายไปก็คือหายไปโดยที่เราเราเราอ้าฉันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเล้วเหรออะไรประมาณนี้ค่ะค่ะแล้วหลังจากนั้นคือก็ใช้ผลิตภัณฑ์ต่อมาเรื่อยๆมีปัญหาเรื่องเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบอยู่ถึงเส้นนะครับเมื่อเราทําบอลลูนเนี่ยจะป้องกันไม่ให้หลอดเลือดแตกนะครับดังนั้นก็ทดลองทานจะเป็นฮาร์ดกับยูมินะครับ ทานวันละห้าซองรู้สึกว่าดีนะรู้สึกดีมากมากเลยรู้สึกว่าแข็งแรงรู้สึกว่าตัวเองกระปรีก้กระเปร่าสดชื่นแข็งแรงมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมา <c oughs> ก็ผ่าตัดมีพร้อมกัน3คนอายุ60อายุ5-5ประมาณนั้น <c oughs> และก็อายุประมาณ10กว่า <c oughs> หมอบอกว่าของผมนี่อายุมากที่สุดแล้วก็ทาง่ายที่สุด <c oughs> ผมก็งงเพราะผมสูบหรีมา30ปีตอนที่ทํามันน่าจะทําให้ความดันนี่เปลี่ยนแปลงมากๆจนถึงขั้นหลอดเลือดแตกแต่หลอดเลือดแข็งแรงมากไม่เป็นไรเลยนะครับขอบคุณเร็นนะครับ ที่ทําให้ผมอยู่ได้นะวันนี้ไม่งั้นผมตายไปแล้วนะครับชื่อว้าบุญปันอยู่ที่อําเภอจุนมีปัญหาสุขภาพคือเป็นความดันสูงแล้วก็หัวใจโตตัวเอ็กโซแล้วก็อูมิแล้วก็หาใช้ไปประมาณอาทิตย์ความดันลดทุกครั้งไปไป,ไปไปวัดไปตรวจก็ไม่ลง1 6อย0 แต่ตอนนี้ลงละค่ะสบายแล้วอาการดีขึ้นหัวใจโตก็ไม่ไม่โตคือไม่อยากกินยากลัวไตาวายแบบน,นี้แต่เดี๋ยวนี้ขอบคุณเอ็กโซอูมินี่เพื่อนบีนะคะสมัยเรียนมาหาลัยนะคะได้มาเจอกันวันนี้นแล้วได้มาส่งนี้ด้วยแม่แม่มาส่งนี้ด้วยเพราะว่าเพราะว่าให้คุณพ่อทานอยู่ คุณพ่ออายุ94แล้วนะคะช่วย94ตอนนี้คุณพ่อเริ่มมีปัญหาหัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอก็มีพี่ชายเป็นหมอคะ่ะพี่ชายก็จะมาดูแลคุณพ่อ,อาามาตรวจหัวใจทุกอาทิตย์คุณพ่อเริ่มมีอาการหัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอ,อมก็เลยว่าเออลองให้พ่อทานดูแล้วตอนนี้เนี่ยคุณพ่อทานมากี่กล่องกี่เท่าไหร่นานเท่าไหร่แล้วประมาณเดือนนึงได้แล้วมั แล้วก็พี่ชายตรวจว่าตอนนี้ต,ตาก,การเต้นหัวใจอ่ะก็สม่ำเสมออืมไม่มีปัญหารจริงๆแล้วพี่ชายเป็นหมอเนี่ยนะปกติหมอเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยให้ทานอาหารเสริมอะไรเท่าไหร่เนาะแต่ทําไมพี่ชายถึงให้คุณพ่อทานเจลตัวน,นี้ก็ก็ให้พี่ชายเป็นหนูทดลองยาก่อนไงให้พี่ชายชิมอแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออมันก็มันก็อะไรนะเขาเรียกว่าแอคทีฟขึ้นอ่ะอืมมันก็เหมือนช่วยเพิ่มพลังงานอะไรอย่างเงี้ย อ็คือพี่ชายที่เป็นหมอนี่ทานเองด้วยแล้วก็รู้สึกดี<ช>ก็เลยอนุญาตให้คุณพ่อทานได้อ,อ,อาการนี้เริ่มต้นตั้งแต่น่าจะเมื่อประมาณ20ปีที่แล้วนะครับตอนนั้นอายุมันมาณสิเศษเศลอ่ลอางที่เรานอนเราหายใจไม่ออกคือเราหยุดหายใจไปเองโดยที่เราไม่ไม่ไม่รู้ว่าหยุดเมื่อไหร่มันก็จะดิ้นทุรนทุรายและก็ลุกขึ้นมานั่งอยู่พักหนึ่งอะ่ะแต่ช่วงหลังๆนี่มารู้สึกมันจะหนักขึ้นนะครับจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งมีน้องคนหนึ่ง ็นน้องที่ผมรักมากและแนะนําสินค้าอาหารเสริมตัวนึงให้ผมผมก็ยังไม่ใส่ใจแต่พอร,รู้ว่าตัวนี้อาหารเสริมนี้มันเป็นเจลนะครับเป็นเจลตัวหนึ่งน้องเขาบอกว่ามันสามารถดูดซึมได้เร็วมากแต่ก่อนผมก็รู้จักอาหารเสริมมาเยอะนะครับก็เ,เคยซื้อมาหลายยี่ห้อเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ทานมั่งไม่ทานมั่งอยู่ในตู้เย็นแต่พอน้องเขาไม่แนะนําตัวนี้ในจังหวะที่เราเอ๊ะเราจะลองดูไหมเพราะว่าเราร่างกายเราเป็นแบบนี้เราน่าจะหาอะไรมาลองทดลองดูก่อนผมก็เลยเทดลองเจลที่ชื่อว่าฮาร์ท มาใช้กับตัวเองสองกล่องที่ว่าน,นะครับอาทิตย์แรกนะครับอาทิตย์แรกที่ทานแล้ววันเจ็ดซองเนี่ยพอออกกาลังกายรู้สึกว่าหัวใจมันเต้นปกติแหละแต่ก่อนตุ๊กตักตึกตักตกตักตอนนี้รู้สึกอ๊ะมันเต้นปกติมันแล้วเราก็คำหัวใจดูมันทำไมเต้นเบาลงเต้นตึกเพราะก็คือมันปกติแล้วรู้เออดีนะผมก็เลยทานต่อในช่วงที่ทานมาสองกล่องประมาณ2เดือนเ็จเนี่ยอาการที่ไม่หายใจระหว่างหลับไม่มีเลยก็แปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นและการที่นอนนอนหงายไม่ได้ ก็เริ่มนอนง่ายได้เอาผมอยากอยากจะเป็นวิทยาทานให้เพราะว่าสิ่งที่ผมผจญมาเนี่ยตลอดชีวิต20กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยบางครั้งมันเป็นทุกข์ไหมมันก็เป็นทุกข์ในการจะนอนแต่ละครั้งแต่ละคืนถ้ายิ่งเราออกกำลังกายหรือทางานได้เหนื่อยมาเนี่ยเรานอนเราจะคิดเสมอว่าเฮ๊ะพรุ่งนี้เราจะตื่นไหมลูกเต้าเราจะเป็นยังไงบ้างถ้าเราไปผมอาจจะโชคดีที่ต่อสู้มันมาได้รู้สาเหตุขังมันแล้วก็อาจจะพลิกไปตามสถานการณ์แต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่เชื่อนะครับ ในหนึ่งนาทีที่ผ่านมาแต่ละครั้งที่มันเป็นเนี่ยโอ้โหถ้าเก็บมันพลาดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราหันมาดูสุขภาพดีกว่าไหม